เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันใน อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ วันนี้ เรานั้นก็จะมาเออ เดี๋ยวไอ้โหมดพวกเนี่ยอีกสามโหมดสุดท้ายผมไว้มาเล่นทีหลังนะ ก็จะเป็นโหมดบอสยักษ์โหมด ไอ้โหมดเนี่ยมันชื่อโหมดอะไรวะ แล้วก็โหมดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้ เล่นให้ดูวันนี้ เพื่อไม่ทำการเสียเวลาเรามาต่อกันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดกันเลย เออเดี๋ยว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 เราเอามาสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนไปเอาออกก่อน เดี๋ยวไปเอาออกก่อน เปลี่ยน skin มั่งดีกว่าใช้ skin นี้เยอะละใช้ no skin มั่งดีกว่า เออ มันหล่อเท่ไรท่อจริงๆ ลุยเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะอะไรละพูดซะเยอะเลยนะนั่นน่ะ แต่ผมว่าคลิปนี้จำคลิปที่แล้วได้ป่ะว่าเราไม่เริ่มใหม่คลิปเนี้ย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ มั่นมั่นใจว่าเริ่มใหม่ครับ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เรียบร้อยของแท้ครับ เป็นไง พูดไม่พูดพูดผิดเอ้ยพูดพูดอันนี้พูดให้ถูกด้วยเป็นไงล่ะโอ้สุดยอด อืม ปวดหัวเลยเรา เอาละเป็นไงละรอบนี้ไอ้ตายเลย นี่แน่เอาเข้าไป จะวัดปะล่ะเออกระเด็นเลย จงมีฝีมือไว้แก่ตัวเองเรียบร้อยหมด โอ้โห อัศวินชกทีเอ้ยโลกกระแทกที เกือบตาย โอ้โห เฮ้ย พอกูบอกได้เริ่มใหม่แม่งก็เริ่มใหม่จริงๆว่ะ ทีหลังจะไม่พูดละ อืม พูดแล้วเริ่มใหม่ตลอด อืม มันน่าโมโหจริงๆเลยที่ได้เล่นใหม่เนี่ยฮะ งานเข้าละ งานเข้าละ หรือเปล่า เอ้ย ไอ้สองตัวนี้มันไม่โดนได้ไงวะเนี่ยฮะ ตอนนี้อยู่ไกลกันหมดเลยเลยเนี่ยเออคือ โน โน ไม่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  นี่เนี่ยตายให้หมด เฮ้ย ยังไม่ผ่านอีกก็ได้ขีดหนึ่งเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยเออเฮ้ย ผมไม่น่าพูดเลยเนาะ วันหลังเราจะเงียบ วันเราวันหลังเราจะเงียบดีกว่า ถ้าไม่เงียบมันก็จะเป็นอย่างนี้อะไรนะ เฮ้ย วันนี้กูยังอยู่ขีดหนึ่งอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยรอบเลือดรอบนี้เลือดเหลือเยอะ ถือว่าเยอะอยู่ มีลุ้นอยู่นิดนึง ดื้อจริงๆ ดื้อด้าน ดื้อ ดื้อด้านจริงๆ ฮะ โอ้วันนี้แม่งก็ได้เริ่มใหม่จริงๆด้วยเว้ย โอ้โห เฮ้ย อื้อหือให้ตายเถอะ โอ้โหเราก็โดดถอยหลังมารับ skill มันเต็มๆเลย เฮ้ย ไม่เริ่มใหม่ว่ะ เออ ดีอยู่ เครื่องทรมานสีทอง เอามาทำไม ดาวแรกยังขาดดับว่างอยู่แต่คลิปไหนเนี่ยที่เราสุ่มเกลือ ผมว่าผมจะทำคลิปสุ่มด้วยนะ ต้องไปเติมให้อย่างนั้น โคตรไกล โอเคผ่าน แล้วไงไม่ อุ๊ย โอ้โห อัศวิน เองทำให้ฉันดูแย่ มันอยู่โคตรไกล skill อยู่ตรงนี้เลย ตายคู่ปะ ไม่ตายวะเราไม่ตาย ย้อนรอดมาได้ไงวะ เออ รอดได้ไงวะยังงงเลย โอเค เหมือนว่าจะเริ่มใหม่แค่ขีดหนึ่ง เฮ้ย อย่าพูด จะเริ่มใหม่อีกขีดสี่ ตอนนี้เราถึงขีดสี่แล้ว ทำอะไรนั่นน่ะ คลิปที่แล้วเราไม่ได้เเริ่มใหม่ก็คือ โคตรโชคดี เออ ตอนนี้เลือดเรายังพอลุ้นอยู่ พอลุ้นอยู่น่าจะได้เริ่มใหม่นะทุกคน ไม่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 เกรดเนี่ยเกรดอันนี้เราจะอันนี้เราเกรดอันนี้เราจะเต็มละเราจะเวลอัพเราก็จะเลือดเต็ม ไม่ โอ้โหไอเรียปั้น ทีเดียวตายเลย มันแรงจังฮะ สมคำชื่อคลิปไว้นะ เดี๋ยวเริ่มใหม่แน่นอน
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms.
มาลุย กันเลย
This is home where we are, ever strong in the world that we made.
นี่เลย อุ้ย
I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
เอ้ย เชียร่าไม่มี skill เอ้ย เออไม่มี skill โอ้ไอเรียมาเกิดข้างเราอ่ะเอ้ยหงุดหงิด รอ skill ก่อนเออ โอ้โห ดูแย่จริงๆดูแย่จริงๆอือหือ เอ้า ตอบไม่ทัน skill เอาไปก่อนอืม คลิปนี้มันอะเอาเออเอา เอา <laughs> ทำไมเป็น stop ไม่ค่อยออกเลยวะ อะไรวะเนี่ยคลิปเนี่ยฮะ โอ้โห ดวงจะไม่เข้าข้างเออเอาอีกแล้ว เอ้ย ขีดสีนี่หลายรอบละ หัวร้อนว่ะ แต่หัวร้อนไม่มากหรอก ไม่เหมือนด่านเจ็ดสี่นะ ผมจงจำด่านนี้ไว้ รอบนี้ขอสต็อปให้มันติดเถอะ เออ โอ้โหเดี๋ยวเลือดเต็มอะไรตอนนี้เนี่ย มาอุ้ย อันตีนะเมื่อกี้ใช่ป่ะก็ไม่รู้ น่าจะใช่นะ อันตีหรือ skill สามนั่นแหละ แต่เรา level up กำลังจะบอกว่าเลือดไม่ลดเลย ลดจนได้ เฮ้ย แต่ว่าเลือดเราเหลือเนี้ยไม่พลาดหรอก เอามันก่อนเลย รอบเนี้ย ไม่ไหวละ อุ้ย โอ้โห โดน damage ยังรัว แต่ฉลาดด้วยนะ อยู่กันไกลด้วย อืม ที่ตอนใช้ skill เสือกไม่อยู่ใกล้หรอก เอาเข้าไป โห บอสปลาวะ แล้วไงล่ะ ตายไปซะเหอะ โอ้โห ให้ตายเถอะ มันยากอะไรขนาดนี้ เอา เฮ้ย skill ว่าวหลายรอบมากเลยนะเราเนี่ย รอบนี้ลิงอยู่ไกล อย่าไปห่วง รอบนี้นินจา นินจาแล้ว โอ้ มันไม่โดน damage เอ้ย มันก็ skill หนึ่ง ตายหาแล้วเรา เออเฮ้อ เฮ้ย มันฉลาดจังวะ โอ้โห มันพุ่งเข้ามาหาเราเลย โอ้ หน้าด้านเกิน เฮ้ย นี่ด่านร้อยเจ็ดนี่มันนานกว่าที่คิดนะเนี่ย ฮะ นานเกินไปละ โอ้โห แล้วมันอยู่ไกล พวกมันนี่ฉลาดกันจริงๆนะเนี่ย ฉลาดอะไรขนาดนี้ ฮะ skill ก็ไม่มี ชิบหายแล้วแม่งหันหน้ามาละ ulti ก็เหรอมึง เอ้ย เออ มัน ulti สองรอบเลยว่ะ รอบที่แล้ว ulti โอ้ ไม่ผ่านว่ะ เอ้ย ดวง จริงๆก็ใช้เพชรก็ได้ มันจะผ่านเร็ว มันจะไม่ยุติธรรมเนี่ยแหละ อุ้ย โดน skill สองมัน เอ้ย โอ้ยังโดน damage เลยขนาดมันตายแล้วน่ะ ทำไมวันนี้มันซวยยังวะ ไอ้ skill ที่มีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ หมดทุก skill เอาเข้าไป เออ รอบนี้นินจาอยู่กลาง บอกเลยว่ามันต้องโดน โดนจริงๆ แต่กูจะตายแล้ว โห ด่านร้อยเจ็ด นานจ้า ด่านนี้ โอ้โห มันยัง อืม ไม่ไหวละ เฮ้ย มันใช่เปล่าวะ ไอ้ดวงนี่นะ เฮ้ย อย่าคิดให้มันเยอะ โอ้โห อืม มาเล่นซะผมหัวร้อนเลยนะเนี่ย ตอนแรกก็กะว่าจะจบเร็วเร็ว โอ้โห อืม เอาดิ รอบนี้เลือดเหลือเยอะ เมื่อกี้ทำอะไร นั่นนั่นนั่นมันจะปั่นอ่ะนะเมื่อกี้อ่ะถ้าปั่นถ้าปั่นมันแรงอยู่ แต่ cooldown เร็วด้วย ไปสักทีนึงดิ โอเค หลบได้ หลบได้บ้าอะไรดู damage อืม มันอยู่ไกลรอบเนี้ย นี่เนี่ย โอ้โห เล่นหัวผมขึ้นเลยนะเนี่ย ไอ้ตายเออ อืม มันใช้ skill กันเป็นงานจริงๆ พอ วันนี้พอไปเท่านี้แหละ ด่านเดียว โอ้โห มันเล่นซะหัวร้อนเลย ให้ตายเถอะ เอาล่ะสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนนะ บายจ้า